ห้าวิธี การทำคลิปให้มีประสิทธิภาพ หนึ่ง การสร้างคลิป การสร้างคลิปเราต้องสร้างให้มีความรู้นะครับ ภาพคมชัด ตลกก็ตลกไปเลยครับถ้ามีความรู้ก็มีความรู้ไปเลย สอง ให้ทำสามอย่างพร้อมกันนะครับ ในแต่ละวันคือ หนึ่ง ลงภาพนิ่งครับ สอง ลงคลิปเรียวไม่เกินหนึ่งนาทีครับ สาม ลงคลิปสั้นสามนาทีขึ้นไปครับ สามถึงห้า นาทีก็กำลังดีครับ แล้วก็สามแล้วก็ติดตามผลงานนะครับ ที่เราลงคลิปไปเนี่ย ว่า มีเพื่อนเข้ามาคอมเมนต์อะไรไหมสอบถามปัญหาอะไรไหม แล้วก็ ดูดูไว้นะครับ วิเคราะห์นะผม ข้อสี่นำคำถามที่เพื่อนมาตอบบนคลิปนะครับคลิปต่อไปแล้วก็ทำเป็นแบบ ตอบคำถามนะครับ ว่า เราทำคลิปลงไปแล้วเพื่อนผู้ติดตามเขาถามมาว่า มีปัญหาจุดนี้จุดนี้เราพอที่จะแก้ไขให้เขาได้ไหม แล้วก็หาแนวทางมาแก้ไขให้เขานะครับ ห้า แล้วก็ประเมิน ประเมินและติดตามการทำคลิปของเรานะครับว่าคลิปแนวนี้ที่เราทำไปเนี่ยมีผู้สนใจไหม มีคนเข้ามาคอมเมนต์ มาดูมาชม มีการแชร์ไหมถ้าเกิดว่ามันไม่ดีมัน ยอดวิวน้อยยอดคอมเมนต์ไม่ค่อยมีแปลว่าเขาไม่สนใจคลิปแนวนี้นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นแนวใหม่ครับ อาจจะแนวความรู้ก็เป็นว่าเป็นแนวตลก ขำขันสนุกสนานนะครับ หรือว่าแนวท่องเที่ยวครับ แล้วก็พยายามทำให้มันหลากหลายนะครับ ให้มันหลากหลาย แนวนะครับเราจะได้ไม่น่าเบื่อไม่จำเจครับ เขาก็จะมีเพื่อนๆมาติดตามให้เราเรื่อยๆนะครับ คราวนี้ยอดกดไลค์กดแชร์เราก็จะเพิ่มมากขึ้น มันก็จะมีผลในการผ่านการสร้างรายได้นะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับผม ถ้าใครว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ ให้ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ดาว ดุ่ยดุ๋ยครับผม มีทั้ง TikTok Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ถ้าใครเล่น แพลตฟอร์มไหนก็ เข้าไปทักทายกันได้นะครับ เราจะสู้ๆไปด้วยกันครับผม สู้ๆนะครับทุกๆคน เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย